สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คืนหลอนก่อนนอน พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวลึกลับชวนขนลุกก่อนเข้านอนคืนนี้ ถ้าใครยังไม่ปิดไฟก็แนะนำให้รีบปิด เพราะคืนนี้เรามีเรื่องเล่าจากคุณเบนที่ส่งเข้ามาเล่าถึงเสียงเคาะประตูที่ไม่มีใครอยู่หน้าประตูเลย โอ้โห แค่ชื่อก็รู้สึกไม่อยากเปิดประตูแล้วอะโอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณเบน ตอนที่เขาย้ายไปอยู่หอพักใกล้มหาวิทยาลัย เป็นหอเก่า อยู่ชั้น3ห้องริมสุด ซึ่งตอนแรกก็ไม่มีอะไรแปลกนะ ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่ง
อย่าบอกนะ ว่ามีเสียงเคาะ
ใช่เลย ประมาณตี 3เป๊ะ มีเสียงเคาะประตูเบาๆ ก๊อกก๊อกก๊อก เบนก็คิดว่าอาจจะเป็นเพื่อนห้องข้างๆ เมาแล้วว่าเคาะผิด ก็เลยเดินไปดู เปิดไหม ไม่ทันได้เปิด พอเดินไปถึงประตู เสียงเคาะก็หยุดแล้วเงียบไปเลย พอเปิดออกไป ไม่มีใครอยู่หน้าห้อง
โอ้ยขนลุก หรือแค่ใครแกล้งอะ
เบนก็คิดแบบนั้นแหละ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะ
โอ้ย อย่าบอกนะว่ามันเกิดอีก
ใช่ เกิดทุกคืน เวลาเดิม ตี 3เป๊ะ เขาลองแอบดูผ่านช่องตาแมว แล้วเห็น
อย่าบอกนะ เห็นคนยืนอยู่
เปล่า เห็น เงา ของคนยืนหันหลังให้ประตู
เฮ้ย
เบนเลยตัดสินใจเอากล้องมาติดไว้หน้าห้อง และคืนนั้น สิ่งที่กล้องจับได้คือ
อะไร อะไรที่กล้องเห็น
ไม่มีใครเลย แต่เสียงเคาะยังดังในคลิป
โอ้โห แบบนี้คือไม่ใช่คนแน่ ๆ แล้ว คุณเบนยังอยู่ที่นั่นไหมครับ
อยู่ได้แค่สัปดาห์เดียวก็ย้ายเลยค่ะ เพราะหลังจากนั้น เขาเริ่มฝันเห็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่หน้าห้องทุกคืน
โอ้ย ฟังแล้วไม่กล้าลืมตาตอนกลางคืนเลยครับ
ใครฟังอยู่ตอนตี 3ถ้าได้ยินเสียงเคาะประตู อย่าเพิ่งลุกไปเปิดนะคะ
แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคืนถัดไป กับคืนหลอนก่อนนอน
อย่าลืมปิดประตูให้สนิท แล้วนอนให้หลับนะคะ ฝันดี หรือจะฝันร้าย ก็แล้วแต่ ดีมอน